โอม ศรีคเนศายนมัส โอมคัมคณปัตตเยนมหาศรีสิทธิวินายักนะโมนะมหา อาสตวินายักนะโมนะมหากาปปติปปะโมรยมา ข้าแต่องค์พระพิฆเนศวรเจ้า พระองค์มีพระวรกายใหญ่ดังภูผา พระกรหนึ่งทรงถือนาคบาศ อีกพระกรหนึ่งทรงถือตรีศูล อีกพระกรหนึ่งทรงถือขวานเพชร อีกพระกรหนึ่งทรงถือดอกประทุม อีกพระกรหนึ่งทรงถือถาดขนมโมทกะ อีกพระกรหนึ่งทรงประทานพระพรมงคล เสด็จประทับเทียบพระยามุสิกะเป็นพระราชหนะ เสด็จไปณสถานที่แห่งใด เงินทองเพชรดินจินดาก็ผุดขึ้นมารองรับพระบาทแห่งพระองค์ พระองค์ทรงมีบุตรทั้งสอง จึงเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นมงคลทั้งปวงแล้วไซร้ ขอพระอำนาจบารมี แห่งองค์ศรีคเนศวรเจ้า ผู้เป็นใหญ่ทั้ง108พระนาม อันฤทธาบารมี ขอพระองค์โปรดเกิดเมตตา เสด็จมาประทับเทียบยังมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อเป็นสีมิ่งมงคลให้แก่ทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วม มายังพิธี มงคลแห่งนี้ ขอให้ความมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ ธุรกิจอาชีพเจริญก้าวหน้า ให้ร่ำรวยให้เป็นมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านเถิด ขอกราบอาราธนาทูลเชิญทุกภาคทุกปาก ทุกสายญาณบารมีแห่งองค์พระคเนศวรเจ้านั้น เสด็จประทับเทียบณสถานที่ยังมณฑลพิธีเพื่อประทานพรให้ทุกท่านทุกคน พบกับความสำเร็จทุกประการด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า โอมศรีคเนศายนมหาโอมศรีคเนศายนมหาโอมศรีคเนศายนมหาชยคเนศ ทูลอัญเชิญพระพุทธเจ้าข้า Rakkhantu ārogyena sukhena ca. Isānasmiṃ yakkhā ca mahārājā disābhāge, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. ข้าพระพุทธเจ้า ขอทูลอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณโณ มาพลับพลาทางด้านทิศเหนือด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า Sūpabyañjanasampannaṃ paribhuñjantu. Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uparimasmiṃ disābhāge candano devā mahādevā cando ca suriyo ca indo ca brahmaṇo ca seyyathīdaṃ jito ca.